ที่ไหนเหรอ ที่ไหน มาทางนี้มาทางนี้
กินไหม พรุ่งนี้เช้ากิน นี่จะไปกินบนรถเช้า ขายผมรู้ กลางวันอ่ะ
จ๋า อะไร ไปทำอะไร ไปทำอะไร ไหนล่ะพ่อกับน้อง อะไร คืออะไร ฮะ นู่นเสื้อน้องแพรอยู่ฝั่งนี้ลูก เสื้อน้องแพรอยู่ฝั่งทางนี้ ขอโทษค่ะ
รถด่วนแม่ก่อนแม่ชอบกินมากเลย นี่นะสี่บาทแม่ก่อน ไม่ต่อแล้วก่อน
อืม เขาร้านเดียวกันแต่เขาลงหลายที่ไง เขาปัก เหมือน ไอเนี่ย ต่อไปพีต้องแบบนี้ละมั้ง <laughs> เอาพิมพ์ขึ้นแบบนี้ มันไม่อยู่แล้ว
จะไปดูรองเท้า
<laughs> ใครจะเข็นล่ะ หนูขึ้นแล้วใครเข็น นี่เสื้อผ้าทางนี้ อะไรคะ ไปทำอะไรคะ เดี๋ยวพ่อก็ถามอีก ไม่ไม่เห็นร้านเสื้อผ้าหนูเลย